ขณะนี้เวลาใกล้จะ1 ทุ่มแล้วค่ะ จะไปดูพี่ งามตากันนะคะ พี่งามตาน่าจะเริ่มมีอาการเจ็บเตือนแล้วค่ะ แม่ดีพร้อมก็ได้ทำการ มาตักเอาฟางนะคะ ไป ปูให้พี่นิดนึงค่ะ เผื่อว่า ผิดพลาดยังไงค่ะ แม่สาวอาจจะมีการคลอดก่อนกำหนดหรือว่า อาจจะไม่ถึงวันที่ 4 ธันวานะคะ วันนี้วันที่ 24 แล้วนะคะ อีก 6 เดือนนะคะ ก็จะ ครบกำหนดคลอดของพี่งามตานะคะ โอ้มีเด็กมานอนเฝ้าด้วยเหรอลูก น้องแก้วมุกดา เอ้ย พี่ธันวานี่ ไอ้เจ้าธันวามานอนเฝ้าน้องเหรอลูก เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับ พี่งามตานะลูกนะ ถ้าจะคลอดก่อนกำหนดอะไรยังไงจริงๆก็ขอให้คลอดง่ายนะ ขอให้คลอดง่ายๆ คลอดง่ายตลอดปลอดภัยแข็งแรงทั้งแม่และลูกนะ บรรยากาศในคอกตอนนี้ค่ะ เนี่ย มีแม่ควายบ้างก็กินฟาง แม่ดารานะคะ ตัวที่2นะคะ น่าจะ คลอดตามกันมาติดๆนะคะ แล้วก็แม่พูนทรัพย์แม่ดำๆฝั่งโน้นนะคะ ตอนนี้เด็กๆนะคะ กระจัดกระจายนอนกันอยู่ ฝั่งโน้นนะ ก็เป็นแม่เพิ่มทรัพย์ค่ะ น้องน้ำพลอยนะคะ โอ้ แม่เงินและลูกสาว น้องใบเฟิร์นทำไมนอนแนบสนิทชิดใจอย่างนี้ลูก เด็กหญิงใบเฟิร์น สาวหางดอก นอนอยู่ตรงเสานี้เป็น พี่แก้วมุกดานะคะ ไอ้บิ๊กจิ๋ว ฝั่งโน้นนะ หลบหลังพี่เบลอยู่ก็จะเป็นน้องมณีค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ดีพร้อมก็เดินกลับมาคอกอีกรอบนึง ก็จะมาดูอาการ ของ พี่งามตาค่ะ ถ้าเจ็บท้องบอกแม่นะลูก เดี๋ยวแม่จะมาเฝ้านะ พี่ธันวาเฝ้าน้องน้ำชาดีๆนะ แม่งามตา อยากเห็นหน้าน้องน้ำชาละ มีไก่ด้วย กินเยอะก็นอนยากสิลูก วันนี้แม่เอากล้วยมาให้หนูกินนะคะ นอนยากแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เปลี่ยนท่านอนใหม่แล้วลูก งามตา เดี๋ยวจะได้เอาเข้าคอกไหม อย่าเพิ่งคลอดเด้อ เดี๋ยวขอแม่ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวจะไปไว้คอกเดิมแม่เพิ่มนะคะ เพราะว่า แม่เพิ่มก็น้องมณีได้2 เดือนครึ่งแล้ว แข็งละ เริ่มแข็งแรงละ ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้ทำการเติมฟางค่ะ เรียบร้อย เราจะเข้าไปดูในคอกกัน ทำไมดูอาการเหมือนแม่ หายใจแรงมาก กลับเข้ามาอีกรอบนะคะ นอนยากเหรอลูก พี่น้องว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีไหมคะคืนนี้ โอ้ มดลูกเปิดแล้วนะ แม่ก็จะอดนอนนะคะ ตั้งนาฬิกาเนาะมาเฝ้า เป็นกำลังใจให้พี่งามตาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงขอตัวไปเอาฟางมาเพิ่มค่ะ ยังไงแม่ดีพร้อมจะอัปเดตนะคะ ให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่คลอดจริงๆคืนนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้งามตากันค่ะ